เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลคุณงามความดี วันนี้เราก็ได้มา รวมกันสวดจักรพรรดิเสร็จไปแล้ว ต่อไปพูดธรรมะ เพราะเป็นสิ่งที่เราได้พูดทุกวัน ได้ประพฤติปฏิบัติ ได้พากันนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ ฟังไปด้วยก็ได้ ทำจิตใจให้สบายสบาย จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี พอจิตใจดีจิตใจสบายแล้วก็ สิ่งต่างๆ ก็ค่อยดีค่อยสบายไป เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าจิตเราดีจิตใจเราสบายแล้วกายมันก็ทุกข์ทรมาน มันเป็นเรื่องของกาย เพราะกายนี้เป็นสิ่งที่เราได้มาตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว เกิดมาจากแม่ ได้เลือดเนื้อ ได้กรรมพันธุ์มา สายพันธุ์ คือว่าสายพันธุ์แห่งเรามีบุญมีกุศล มีบารมี เราถึงเกิดมาครบ 32 ถ้าเราเกิดมาไม่ครบ 32 เป็นคนผู้มีอกุศลสองส่วน มีบุญแค่แปดส่วน กุศลธรรมา อกุศลธรรมา นี่เกี่ยวกับอภิธรรม เกี่ยวกับอัพยากตา คือว่าไม่ดีไม่ชั่ว เหมือนพระพุทธเจ้า พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านไม่มีดีไม่ชั่วนะ ท่านเข้าสู่อัพยากตาธรรมา ไม่มีดีไม่มีชั่ว แต่เรายังมีดี ต้องยึดบุญกุศลคุณงามความดี ฝึกฝนจิตใจให้อยู่ในบุญ ในทานศีลภาวนา ถ้าจิตใจเราอยู่ในทานศีลภาวนา เราก็จะมีปัญญา ปัญญารักษาตัวเอง สร้างบารมีเรื่อยไป ก็เพื่อจะทำให้เราหมดจากราคะกินา โทสะกินา โมหะกินา สิ่งที่เราหลง มีความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงทุกคน ไม่ว่าใครจะมีมากมีน้อยก็ไม่ต่างกัน หลงก็หลงอยู่ในร่างกายนี้ สิ่งที่เราหลงติด ยึดติดในร่างกายของเราเนี่ย สักวันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งไป ต้องจากไปในกองทุกข์ ทุกข์ในขันธ์ห้า อายตนะหก วิญญาณอาหาร ผัสสาหาร มโนสัญเจตอาหาร อาหารก็มีสามอย่าง แต่เราเรื่องมโนสัญเจตอาหาร อาหารทางใจนี้สำคัญ อาหารใจเราก็ต้องมีสุตตมยปัญญา มีการได้ยินได้ฟังมากนะ สุตตะ จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดได้การพิจารณา ภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดด้วยการภาวนา ภาวนาเห็นกองทุกข์นี้ ทุกข์กำหนดรู้ว่าทุกข์นี้ของเราก็มีอยู่ทุกคน ทุกข์การแสวงหา การดิ้นรน การ เลี้ยงชีวิตของเราให้อยู่ได้ไปวันๆหนึ่ง ให้อยู่ได้เพื่อจะเอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมีนะ ถ้าเราไม่มีบุญกุศลบารมี เราก็จิตใจไม่มีแรง ไม่มีกำลัง กำลังจะสู้ฟันอุปสรรคต่างๆ ทุกขเวทนาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราต้องเจออยู่นะ ความแก่ก็เจอทุกคน ความเจ็บก็จะเจ็บทุกคน ความตายก็ตายทุกคน เกิดมาเพื่อจาก ภพเพื่อพราก พรากในสังขารร่างกาย แต่วิญญาณของเราก็มี จิตตวิญญาณ เมื่อก่อนพระอาจารย์ก็ไม่ได้ไปนั่งที่ป่าช้า เมื่อก่อนที่วัดแพร่ท่านจะวันไหนไม่ได้ทำวัตร สวดมนต์ตี 3 ครึ่งนี่ก็ต้องมาทำวัตรให้พระเพื่อนฟัง แล้วก็อดข้าวอีกวัน กลางคืนก็ไปนอนป่าช้า แต่เราไม่ได้ทำผิดอะไร เราก็ไปนอนป่าช้าอยากทดลองสภาพจิต เรื่องของจิตวิญญาณมีไหม เราเป็นพระบวชใหม่ก็ศรัทธากล้า ศรัทธากล้า ศรัทธามาก เราก็ไปทดลองนอนป่าช้า ป่าช้าขี้หนอน อยู่เมืองแพร่นี่ จังหวัดแพร่นี่ ป่าช้าขี้หนอน ไปประมาณ 4 ทุ่ม ไปกางกลด เราก็กลัว กลัวแต่ก็ต้องไป การฝึกจิต ไปนอนป่าช้า แล้วก็กางกลดเรียบร้อย แล้วก็เดินวนให้หายกลัวก่อน เดินไปดูเมรุเผาศพก็เผาใหม่ๆ เผาใหม่ๆ ยังเป็นขี้เถ้า ยังอุ่นๆ เราเดินไปรอบ รอบป่าช้านิดหน่อย ก็เดินรอบศาลา ก็เห็นเศษเสื้อผ้าของคนที่เขาตายนะ เขามาทิ้งไว้ด้านหลังศาลา มีเยอะ มีเป็นถุง เสื้อผ้าคนตาย ถ้าคนเป็นเขาคงไม่เอามาไว้ที่ป่าช้า ส่วนมากเสื้อผ้าคนตายที่เขาเผาไม่หมดเอามาไว้ป่าช้า เราก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิ ก็มีคนเข้ามา มีโยมเข้ามา ขี่มอไซค์เข้ามา มาสงสัยว่ามีคนมาอยู่ป่าช้า นึกว่าคนมาขโมยของในป่าช้า ขโมยพัดลมอะไร แต่เห็นพระเขาก็ออกไปเลย เขาก็ไม่ถามอะไร ออกไป เราก็กางกลดนอน นั่ง ไม่นอน นั่งสมาธิ นั่งทั้งคืน ประมาณตี 2 ตี 3 ก็นิมิตฝัน ไม่ใช่นี้เป็นเสียงเนี่ยได้ยินเรื่องจิตวิญญาณ ป่าช้าขี้หนอน ป่าช้าที่ฝังก็มี เผาก็มี ป่าช้าที่มันเงียบสงัดมาก ไม่มีใครเข้ามา มีเสียงเหมือนตลาดสดนะ แต่พระอาจารย์ยังไม่สามารถเห็นภาพได้ แต่ได้ยินเสียง ได้สุตตะ คือว่าได้ยินแต่เสียง หูได้ยินเสียงเหมือนตลาดสดเนี่ย คนเยอะเยอะแยะมากมาย จิตวิญญาณที่มันรอ รอบุญกุศล รอญาติพี่น้องอุทิศให้ เป็นสัมภเวสี เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เยอะแยะมากมาย เสียงดังจนเราโอ้ทำไมดังขนาดนี้ กำหนดดูลืมตาก็ไม่เห็น แต่นั่งหลับตากำหนดจิตดูก็เห็น เห็นจิตตวิญญาณที่ มันอยู่รอบๆตัวเรา จิตตวิญญาณ พอประมาณตีสี่ ทิดเหน่งก็มารับ ก่อนทิดเหน่งจะมารับก็นิมิตฝันเห็นหลวงพ่อกันหาท่านมารับไหมถึงเวลากลับได้แล้ว ได้เวลากลับแล้ว สักพักก็มีทิดเหน่งรับกลับไป คืนนั้นทั้งคืนไม่ได้นอน นั่งสมาธิ อยู่ในกฎทั้งคืน เนี่ยการฝึกจิต การฝึกจิตฝึกสมาธิ ให้มันหายกลัว แต่มันก็กลัวอยู่ แต่ความกลัวเป็นของเราก็มีคนทุกคนมันกลัวเจ็บ กลัวตาย คนทุกคนมันต้องกลัวความมืด กลัวเจ็บ กลัวตาย กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น แต่จิตของเราเนี่ยมันไปปรุงแต่งเอง ปรุงแต่งในสิ่งต่างๆ ก็เกิดความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง พอมีปรุงแต่งมากก็หลงมาก ปรุงแต่งน้อยก็หลงน้อย ไม่ปรุงแต่งก็ไม่หลง ผู้ที่ไม่ปรุงแต่งก็ว่าเป็นพรหม ผู้ไม่ปรุงแต่งไม่ หรือเป็นพระอริยเจ้า ผู้ที่ไม่เห็นนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นพระอนิจจัง พระทุกขัง พระอนัตตา เพราะจิตวิญญาณมี จิตวิญญาณครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า จิตวิญญาณมากมายมหาศาลเหมือนกระสอบข้าวสาร มันแยกแน่นไปด้วยข้าวสาร ไม่มีช่องว่างให้อากาศให้ลมเข้าไปเลย นั่นนะจิตวิญญาณมันรอเกิดรอตาย อย่างเราท่านทั้งหลายนะจิตที่ เกิดรอเกิดรอตาย จิตที่ทนทุกข์ทรมานมีมากมายนับประมาณไม่ได้ มีมาก มีมาก เกินที่เราจะนับได้ ฉะนั้นเราก็ต้องไม่ประมาท ในกาลเวลาไม่ประมาทในวัย ควรมีการให้อภัยกัน การให้ธรรมทาน ให้ธรรมะเป็นทาน หรือว่าการให้อภัย อภัยทาน อโหสิกรรมต่อกันซึ่งกัน คนเรามี ทุกข์ เหมือนกันทุกคน ไม่ว่าคนดีคนไม่ดี มีคนหลงคนไม่หลง แต่เราพยายามสร้างตัวเองไม่ให้เป็นคนหลง หลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ต่างๆ เพราะถ้าหลงมากมันก็ทำให้เราจิตใจหมกมุ่นในราคะ อยู่ใน 31 ภูมิ กินของเก่าเวียนของเก่า เพราะของเก่าที่เรากินมาทุกภพทุกชาติมันก็ยังติดอยู่ ถึงเพราะตัณหาทำให้เราเกิดขึ้นมา กิเลสเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ มันเลยออกจากกามภพรูปภพอรูปภพ กามตัณหา ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหา ตัณหาในความขยันทะยานอยากในกาม ทะยานอยากเพื่อจะยึดเป็นของเจ้าของ ยึดเป็นของตัวเอง ความจริงมันก็ไม่ได้ยึดอะไร ไม่ยึดแต่เวทนาผัสสะอารมณ์ต่างๆ ที่มันยึดอยู่ เวลายึดมากก็ทำให้เราหมกมุ่นในสิ่งต่างๆ ทำให้เราติดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ ทำให้เกิดราคะ ราคะนี่ทำให้เราตกจมไปลึกที่ในอบายภูมิ โทสะ โทสะคือว่าความโกรธเนี่ยเราต้องมีศีล เหมือนเราสมาทานศีลทุกวัน สมาทานวิรัติ สมาทานเองทุกวัน ทุกวัน ปานา อพรหมจริยา กาเม มุสาสุรา ถ้าเราไม่มีอพรหมจริยาบ่มีเราก็จะไม่เต็มที่เต็มกำลัง ถ้าบ่มีเราเต็มที่เต็มกำลังก็พยายามรักษาอพรหมจริยาให้ได้ ถือศีลห้าอภรรมก็ได้ ถือศีลห้า ศีลแปดก็ได้ ถือศีล 10 ศีล 207 หรือว่าเป็นภิกษุณีก็ได้ ศีล 311 ข้อ ภิกษุณีก็ต้องถือศีลมากกว่าพระภิกษุ เพราะท่านมีเป็นเพศภาวะอัตถิเพศ เพศผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่บวชโบสถ์สองโบสถ์ โบสถ์ทั้งโบสถ์คณะสงฆ์ของพระ บวชท่ามกลางคณะสงฆ์ภิกษุณีทั้งกองสงฆ์ด้วย ท่ามกลางสองโบสถ์ คือว่าบุคคลที่บวชสองโบสถ์ภิกษุณี ศีลวัตรข้อวัตรมีมากมาย แต่เมืองไทยเขาไม่ยอมรับ ไม่มีในเมืองไทย มีแต่บวชศรีลังกา บวชที่ชลบุรีมาบวช เพราะภิกษุณีหมดจากพุทธเจ้า 500 ปี แต่สมัยก่อนพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ที่จะทำให้ศาสนานี้ตั้งมั่นได้ ที่ทำศาสนาตอนนั้นสมัยพุทธเจ้ายังมีภิกษุณีอยู่ ท่านก็เอ่ยเป็นภิกษุณี เพราะว่าคนที่เหยียบย่ำศาสนาจะทำลายศาสนาก็เป็นเรานี่แหละ พุทธบริษัทที่สี่ ภิกษุ ภิกษุณี สามเณร อุบาสก อุบาสิกา พุทธบริษัทสี่ ถ้าเราจะทำให้ศาสนาเจริญ มันต้องเจริญที่จิตใจเราก่อน ถ้าจิตใจเรามีบุญ มีกุศล มีทาน มีภาวนา มีศีล มีจาคะ มีปัญญาแล้ว เราก็ทำให้ศาสนาเจริญ เจริญในจิตใจเรา อยู่ที่ไหนก็พร้อมทิ้งพร้อมจาก ไม่ได้ยึดมั่น ยึดแบบไม่มั่น ยึดแบบรู้แล้วปล่อยแล้ววาง เหมือนเรารู้กำหนดรู้เรื่องทุกข์ ทุกข์กำหนดรู้ สมุทัยเนี่ยควรละ สมุทัยคือตัณหาที่ทะยานอยากในสิ่งที่เกินที่ทำให้เราทุกข์ เป็นเหตุ เราต้องหาเหตุ เหตุให้เราเกิด ถ้าเราไม่หาเหตุมันก็จบไม่เป็น จบไม่สวย หรือว่าไม่เห็น อวิชชา อวิชชาทำให้เกิดสังขาร สังขารเกิดนามเกิดรูป นามรูปเกิดอายตนะ อายตนะก็เกิดผัสสะ ผัสสะก็เกิดตัณหา ตัณหาก็เกิดอุปทานยึด อุปทานเกิดภพ ภพแล้วก็มีชาติ ก็มีชรา มรณะทุกโศกปริเทวะ แล้วก็ทุกข์แล้ววนมาอวิชชาอีกรอบหนึ่ง วนไปวนมาเนี่ย เพราะอวิชชาตัวเดียวทำให้เราเกิดมา เกิดมาที่ว่าเราหลงเกิดหลงตาย แต่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลายเกิดมาไม่หลง ท่านเกิดว่าเก็บแต้มเก็บสั่งสมบุญเรื่อยๆเรื่อยๆจนท่านออกจากกองทุกข์ออกจากพ้นทุกข์ได้ ผู้มีความเพียรที่ท่านเห็นร่างกายเป็นกองทุกข์ท่านถึงทำความเพียรอุกิจ ทำอุกิจมาก ทำเพื่อจะดับราคะโทสะโมหะ ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็ทำความเพียรหนัก อดข้าวอดนอน ทำหนักถามครูบาอาจารย์ว่าทำไมถ้าอดข้าวอดนอน เกิดเราทำแล้วตายไปขณะอดข้าวอดนอน ขณะวิบากกรรมถึงต้องตาย ชาติหน้าก็ต้องสู้กันไป สู้ต่อสู้กิเลสตัณหามานะทิฏฐิสู้กันไปต่อไป เมื่อเราเป็นนักสู้ไม่ใช่นักหลบ แต่เราสู้ก็สู้ตลอด สู้ให้มันหมดจากภพจากชาติจากชรามรณะทุกข์เนี่ยนะ เราต้องต่อสู้กับอารมณ์ต่อความคิดต่อการกระทำที่ทำไม่ดี ต้องอดทน ถ้าเราทนได้มันก็ได้ทน อธิษฐานได้ได้อธิษฐาน อธิษฐานได้ตอนใหม่ๆ เราได้เหมือนอธิษฐานหรือเปล่า เรามีสัจจะคือความจริงหรือเปล่า อธิษฐานคือความมั่น เรามีเมตตา เรามีอุเบกขาด้วย เราถึงบารมี10จะเต็ม ถ้าบารมี10ไม่เต็มเราก็ปรารถนายังไงก็ไม่ได้ ไม่ใช่จะเอ่ยแต่ปากแต่ต้องลงมือกระทำด้วย กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กายกรรม3ก็เป็นศีล ศีลทางกายกรรมปาณาทินนากาเมนี่เรียกว่ากายกรรม วจีกรรม4นี่ก็เป็นศีล การไม่พูดเท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อนี่ก็เป็นศีล การพูดเท็จพูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ แต่ข้อ5คือว่าการไม่ดื่มของดองของเมาต่างๆ ถ้าดื่มน้ำดองของเมามันก็ผิดหมด มันก็ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายผู้อื่น แต่บางคนกินเพื่อครอบครัวเพื่อสุข เพื่อความร่าเริง เพื่อความผูกสัมพันธ์กัน แต่มันก็ทำให้มันติด มันติดที่จิต คนเรามนุษย์สังคม แต่ถ้าเราติดในสังคมมาก มันก็ทำให้เราหมกมุ่นในต่างๆ มันก็หาที่ออกที่จบไม่เป็น ไม่สวย แต่เรากินแล้วก็พยายามเห็นโทษเห็นภัยว่าเราจะพยายามจะมีศีล อย่าให้มันติด อย่าให้มันเกิดโทสะ ราคะ โมหะ ถ้าเราเกิดพวกนี้มันก็ทำศีลให้หมดไป ไม่ว่าศีล 5 ศีล 4 ศีล 3 ศีล 2 ศีล 1 ก็จะหมดไป แต่ถ้าผู้มีปัญญาก็เห็นโทษเห็นภัยในการดื่มสุราเมรัย เพราะว่ามันจะทำบั่นทอนให้เราเป็นผู้ไม่มีสติปัญญาในภพหน้าชาติหน้า เป็นผู้ที่ติดแล้วมันก็ติดอีก เคยกินอยู่เสพคุ้นอยู่ชาตินี้แล้ว ชาติหน้าก็ยิ่งเสพคุ้นไปเรื่อยๆ ก็ทำให้เราตกความมึนเมา เป็นสิ่งบั่นทอนสติสมาธิปัญญาบั่นทอน เราจะเห็นหลง เราจะหลงในกายเนี่ย ในกาย กายหยาบๆของเราเนี่ย หลงกายตัวเอง มันก็หลงกายผู้อื่น ถ้าเราไม่หลงกายตัวเอง ไม่หลงกายผู้อื่น ความมึนเมาเนี่ยทำให้เราหลง หลงง่ายๆเลย หลงง่ายๆ หลงไปในรูปเสียงกลิ่นรส หลงไปต่างๆ ในเสียงเพลงในต่างๆ แล้วมาทำให้จมมืดมนอนธการไปนะ ถ้าเราเห็นโทษแห่งการไม่รักษาศีล เราจะมีศีลเองอัตโนมัติ ศีลเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ไม่ทำร้ายทำลายร่างกายให้พิกลพิการ แต่การมีทานคือว่าการให้ทาน การทำเสริมสร้างบุญบารมี 10 บารมี 20 บารมี 30 เนี่ย ทานเบื้องต้น ท่ามกลาง ที่สุด เบื้องต้นทานวัตถุสิ่งของ ทางท่ามกลางคือว่าให้ทานอวัยวะ ปรมัตถบารมีคือว่าให้ทานชีวิต ชีวิตของเราเนี่ยมอบกายถวายพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหมด พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กว่าจะพุทธเจ้าจะอุบัติมาแต่ละองค์ ยากมาก กว่าจะอุบัติ พุทธเจ้าถึงว่า กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก กิจจัง นัจจานะชีวิตัง การดำรงคงอยู่ของสัตว์นี่ลำบาก ไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่านก ไม่ว่าสัตว์ต่างๆ ดำรงอยู่ แม้แต่เรา มนุษย์เราก็ยังลำบาก กิจจัง มัจจานะชีวิตัง การดำรงอยู่ของสัตว์ลำบาก กิจฉัง ธัมมสวนัง การได้ฟังพระสัทธรรมนี่สิ่งที่ยาก หรือว่าฟังแล้วเข้าใจ แล้วไปพฤติปฏิบัติเข้าถึงธรรมที่พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี นัตถิปัญญาสมาลาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เราจะเทียบได้ ความสุดโต่ง ความมืดบอดสุดโต่ง กับความสว่างสุดโต่ง ความสว่างออกจากนิพพาน เข้าสู่นิพพาน อันนี้นัตถิปัญญาสมาลาภา นี่ว่าสุดออกไปนอกโลกมันจะเห็นโลกนี้ไม่มีกลางวันกลางคืน แต่เราอยู่ในโลกนี้ก็ยังเห็นกลางวันยังมีมืดมียังสว่าง แต่ถ้าเราไปออกนอกโลกเราจะไม่เห็นว่าดวงจันทร์ไม่เคยดับ ไม่เคยมืด ไม่เคยอะไร มันสว่างตลอด แต่พระนิพพานยิ่งสว่างกว่านั้นอีกมากมาย หลายเท่านับประมาณไม่ได้ ยิ่งกว่าดวงตะวันดวงอาทิตย์อีกนะ เราจะได้มีแสงสว่าง นัตถิปตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี เสมอด้วยกามราคะเนี่ย ไม่รู้จะอิ่ม ไม่รู้จักเบื่อ ไม่รู้จักพอ เติมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม เหมือนน้ำทะเลที่มันไหลลงไป ไม่เคยเต็ม ทะเลมีรสเดียวคือรสเค็ม รสเค็ม เพราะเป็นน้ำที่มันขังอยู่ในทะเล มันเลยมีรสเค็ม รสเดียว แต่ซากศพไม่สามารถอยู่ในท้องทะเลได้ ก็ถูกซัดเข้ามาถึงฝั่ง ไม่งั้นก็โดนสัตว์ โดนปลาต่างๆกินนะ ฉะนั้นเราพยายามฟังพระสัทธรรม กิจฉังธัมมสวนัง การได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ฟังได้ยาก หรือว่าเข้าใจได้ยาก หรือว่าเราต้องพิจารณา ต้องฟังบ่อยๆ ประพฤติปฏิบัติบ่อยๆ เข้าถึงธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า เข้าถึงจิต ไม่เข้าแต่หูอย่างเดียว เข้าถึงจิต จิตเราเสพคุ้นประจำ เราก็จะได้รู้ศัพท์บาลี ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ปริเวทคือผลมันได้แล้ว ถ้าเราผลเราได้เราก็สบาย ปริเวทคือว่าผลในการเรียนรู้ การลงมือทำ แล้วความสบายใจที่สุดนะ การปล่อยวางนะ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คือการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง กิจฉังธัมมสวนัง ข้อสุดท้าย กิจโฉ พุทธามุนุปปาโด การเกิดของพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ยากยิ่ง กว่าจะได้มาตรัสรู้นี่ ท่านบำเพ็ญมากี่อสงไขย สี่อสงไขยแสนมหากัป กว่าได้ตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้าได้ ท่านบ่มีความเพียรขนาดไหน ท่านปัญญาธิกะ ท่านก็บำเพ็ญสี่อสงไขยแสนมหากัป กว่าจะได้ตรัสรู้นี่ต้องอดข้าวอดน้ำ 49 วัน กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า พุทธเจ้าพระโคดมของเรา องค์แรก องค์ที่สี่ องค์แรกก็กุกุสันโธ โกนาคม องค์ที่สามก็กัสสโป องค์ที่สี่โคตโม องค์ที่ห้าศรีอริยมเตตโย คือว่าท่านบำเพ็ญมาอย่างอุกฤษอย่างหนัก พระศรีอริยเมตไตรบำเพ็ญมาอย่างหนัก ในสั่งสมบุญบารมีมามาก พอท่านทำความเพียรแค่ 7 วันก็ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแค่ 7 วัน ไม่ถึง 15 วัน ท่านก็บรรลุเป็นพระพุทธเจ้านะ วิริยะธิกะ ว่าผู้มีความเพียรต่อเนื่องตลอด เหมือนเราเพียร เพียรสวดมนต์ เพียรเจริญเมตตา แผ่เมตตาโมทนาบุญ เพียรอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นนิจ ศีลอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย มอบกายถวายชีวิตเป็นผงธุลีให้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้เหยียบย่ำ พระอริยเจ้าทั้งหลายได้เหยียบย่ำ พระธรรมทั้งหลายที่เราน้อมเข้ามาสู่ใจเนี่ย ถ้าจิตใจเรามีธรรมะ เราจะปรารถนาพระปัจเจกก็ได้ ปรารถนาพุทธเจ้าก็ได้ ปรารถนาอริยเจ้าก็ได้ เป็นได้ แต่การบันทึกธรรมสำคัญ พระธรรมเป็นสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ เหมือนจักรพรรดิ เหมือนจักรพรรดิก็ยังอยู่ในโลกนี้ อยู่ ไม่ พระพุทธเจ้าท่านไม่เอาไปนิพพานด้วย ก็อยู่ในโลกนี้ ไม่ได้เอาไปไหน ไม่ได้หนีไปไหน ทรัพย์ดินนินสินีนะ มีจักรทิพย์ ม้าทิพย์ แก้ว นางมณีต่างๆ นางแก้ว ม้าแก้ว คุณคลังแก้ว คหบดีแก้ว มันมีทั้งหมดเจ็ดประการ เราต้องเรียนรู้ว่าสมบัติจักรพรรดิเหมือนพระธรรมคำสั่งสอนท่านมีให้เราศึกษาได้เราเรียนรู้ เราเรียนรู้พระธรรมพระวินัย เราก็จะได้ตาสว่าง ทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งที่มืดที่สว่าง เราก็อธิษฐานเราจะสว่างที่ไหนก็ได้ อยู่ที่อบายภูมิเราก็สว่าง อยู่ที่ไหนก็ต้องสว่างตลอดไป เพราะภพชาติเรายังมีอีกมาก ในมากมายขนาดไหน ต้องรู้ด้วยตนเอง ไม่สามารถใครจะบอกให้ใครรู้ว่าเรามีกี่ชาติต้องเวียนว่ายตายเกิด มันอยู่ที่ความเพียรพยายามของเราท่านทั้งหลายเนี่ย ที่ต้องทำ ต้องบำเพ็ญ ต้องประพฤติปฏิบัติด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ปฏิบัติให้เกิดความศรัทธายิ่ง ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ เนี่ย ปัญญาเนี่ยยิ่งขึ้นไป พละห้า อินทรีย์ห้า ถ้าทำให้ยิ่งมันก็ทำให้เราพบทางนิพพาน พบทางแห่งมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เข้าสู่ทางมรรค สัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ดำริชอบ ทำดำริออกจากกาม ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อยู่ในศีลธรรมกรรมฐาน แม้แต่ครูบาอาจารย์ แม้แต่หลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโล ท่านก็เป็นโพธิสัตว์ ท่านก็ปรารถนาเป็นโพธิญาณ พุทธเจ้าองค์ข้างหน้า องค์ 10 องค์ข้างหน้านั้น พระสมพ่อไพบูลย์ ท่านยังมีชีวิตมีธาตุขันธ์อยู่ อยู่ที่เชียงของ วัดนาคนิมิตร วัดเทพนิมิตร ไม่ใช่นาคนิมิตร วัดเทพนิมิตรที่เชียงของเนี่ย หลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโล วันที่ 2 ในวันเกิดของท่าน 2 สิงหาเนี่ย เป็นโพธิสัตว์ที่ท่านได้ คงได้พยากรณ์นั่นแหละ แต่ท่านปรารถนา ท่านเกิดเป็นคนที่จังหวัดลำปาง ท่านเป็นคนลำปาง แต่ก็บวชมานาน ท่านก็เป็นผู้ที่ปรารถนาโพธิญาณ หรือปรารถนาพุทธภูมิ เป็นพุทธหนึ่งเดียว ไม่มีใครมาเท่าเทียม ปรารถนาพุทธภูมิ การพุทธภูมินี้เหมือนเรือลำหนึ่ง นั่งได้คนเดียว ถ้าไปนั่งสองคนมันก็ล้ม เหมือนโลกนี้รองรับได้แค่รูปเดียว ไม่สามารถเกิดมาซ้อนกันสองรูปได้ สององค์ได้ พุทธเจ้าเขาเรียกเป็นองค์ แต่พระสงฆ์เขาเรียกว่าเป็นรูปหนึ่งรูปสองรูป แต่ถ้าเป็นพุทธะเขาเรียกว่าเป็นองค์ หนึ่งองค์ สององค์ สามองค์ แต่โยมเขาไม่รู้ก็เรียกองค์หมด พระ เขาเรียกเป็นรูป แต่พระพุทธรูปพุทธเจ้าหนึ่งองค์ ในกัปนี้ก็มีห้าองค์ กกุสันโธ โกนาคม กัสสโป โคตโม พระศรีอริยเมตไตรโยเนี่ย เราต้องเรียนรู้ว่าพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญมากี่อสงไขยกว่าจะได้ตรัสรู้ กกุสันโธท่านบำเพ็ญมา 12 อสงไขย องค์ที่สอง โกนาคมก็บำเพ็ญมา 10 อสงไขย องค์ที่สามก็ 8 อสงไขย แต่อายุองค์แรกก็ 40,000 ปี 30,000 ปี 20,000 ปี ยุคของพระเจ้าเราพระโคดมก็ 100 ปี 120 ปี ไม่เกินนี้ แต่พระศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้าก็ 84,000 ปี ยุคเจริญสุดจะยังไม่อุบัติมา แต่ถ้าจะอุบัติมาก็ 75,000 ปี พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรท่านมาอุบัติ มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นวิยาธิกะที่ทำความเพียรแค่ 7 วันก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนยุคนั้นเป็นผู้มีบุญ มีบุญกุศล มีบารมีเต็มที่ สามารถมีศีลเสมอกัน สามารถให้มีความสุข ความสงบร่มเย็น ไม่มีคนพิกงพิการ ไม่มีคนจน ไม่มีตำรวจทหาร มีคนเสมอกัน หน้าตาก็เสมอกัน เสมอด้วยศีล ศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน จึงอยู่ด้วยกันได้ แต่ยุคของเราเป็นยุคที่มันเหลื่อมล้ำมากเกินไป คนจนก็จนที่สุด คนรวยก็รวยที่สุดนะ คนจนก็ทุกข์แบบคนจน คนรวยก็ทุกข์เป็นคนรวย แต่คนรวยไม่เคยให้ทานก็แย่กว่าคนจนๆที่ให้ทาน เพราะมีความตระหนี่เหนียวแน่น เพราะไม่มีการให้ทาน ทาน คือว่าจน จนสติสมาธิปัญญา คนที่รวย จนศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา จนอริยทรัพย์เจ็ดประการ จนศรัทธา จนศีล จนหิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ ปัญญา ถ้าเราจนพวกนี้ก็เป็นผู้ที่ยังมืดบอดอยู่ ผู้ไม่ให้ทานไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามเจริญศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ ปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตใจนะ เจริญอริยทรัพย์เจ็ดประการ เจริญบารมี 10 ให้เต็มที่เต็มกำลัง มีทาน มีศีล มีเนกขัมมะ มีปัญญา มีวิริยะ มีขันติ มีสัจจะ มีอธิษฐาน มีเมตตาอุเบกขา ถ้ามีเมตตาเราต้องอุเบกขาด้วย เมตตาเนี่ยมันต้องมาคู่อุเบกขา ถ้าเราไม่มีเมตตาแล้ว ไม่มีอุเบกขา มันก็เข้าถึงความเป็นพรหมวิหารสี่ไม่ได้ พรหมวิหารสี่มันต้องมีพร้อมครบ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อุเบกขาเป็นที่ปล่อยวางที่ทำให้ถึงนิพพานได้ แต่เมตตา อุเบกขาแบบหัวตอก็เข้าสู่ชั้นพรหม แต่ไม่เข้าถึงนิพพานได้ เหมือนหินทับหญ้า ถ้ายกหินออกมา หญ้าก็เกิดเร็ว ถ้ายกหินออกมา แต่มันก็ไม่ออกจากกามภพ รูปภพ อรูปภพ ไม่ออกจากกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา มันก็ไม่ออกจากตัณหาสามได้ ไม่ออกจากโลกธรรมก็ได้ โลกไม่ได้ เข้าสู่ธรรมไม่ได้ มันก็วนอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นเราพยายามหาอริยทรัพย์นั้นให้เกิดขึ้นในจิตใจ พละห้า อินทรีย์ห้า สมประทานสี่ มรรคมีองค์แปด ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็มาพร้อมเพรียงกัน ตั้งใจสวดมนต์ ตั้งใจแผ่เมตตา ตั้งใจอนุโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้ประพฤติในอดีตชาติโน้น ที่เคยสร้างมา เคยกระทำ เคยบำเพ็ญมา รวบรวมมาเป็น บารมีเตชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย แผ่บุญกุศลไปให้บิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลาย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาได้สร้าง ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา จงเป็นว่าภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายเป็นผู้ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม ขอผลสิ่งนั้นจงสำเร็จด้วยทุกประการ จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ